สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับข่าวดีเช้าวันใหม่ มาทำให้ชาวบลิงค์อย่างเราได้ชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ เพราะว่าในที่สุด พี่ Jisoo สาวสวย พี่ใหญ่สุดของน้องๆวง BlackPink ก็จะได้เล่นซีรีส์แล้วนะทุกคน ซึ่งข่าวนี้นะคะก็ถูกคอนเฟิร์มมาที่เรียบร้อยแล้ว และคิม Jisoo ก็จะร่วมเล่นซีรีส์เรื่องแรก ในชื่อเรื่องว่า Snowdrop แต่นี้เขาก็บอกว่ายังเป็นชื่อที่ไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่คิม Jisoo จะรับบทเป็นนักแสดงนำฝ่ายหญิง ซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณานำไปถ่ายทอดผ่านช่อง เจ ที บี ซี และซีรีส์เรื่อง Snowdrop นี้นะคะ ก็เป็นผลงานของนักเขียนบทแล้วก็โปรดิวเซอร์จากซีรีส์ดังเมื่อปีก่อน ชื่อเรื่องว่า Sky Castle ที่เป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศ เพราะบทที่สมบูรณ์แบบ โปรดักชันที่ยิ่งใหญ่ทรงพลัง แล้วก็ความสามารถที่น่าทึ่งของเหล่านักแสดงค่ะ โดยนักแสดงคิม Jisoo นะคะ หรือว่า Jisoo วง BlackPink ก็จะรับบทเป็นนักแสดงนำฝ่ายหญิงในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก และย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนนะคะ ก่อนที่ Jisoo จะมาเดบิวต์ในฐานะพี่ใหญ่ของวง BlackPink Jisoo ก็เคยเป็นนักแสดงรับเชิญมาแล้ว ในซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Producer ที่มีคิมซูยอนแล้วก็ไอยูรับบทนำนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ย Jisoo รับบทเป็นไอดอลสาวที่มาเป็นสมาชิกในรายการโทรทัศน์ ซึ่งตอนนั้นก็หน้าตาสะสวย ออร่าคนดังก็เริ่มจับแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีแฟนคลับให้ความสนใจแล้วก็ติดตามเธอแล้วตั้งแต่ตอนนั้น และหลังจากนั้นนะคะเมื่อปีที่แล้ว เธอก็ได้ไปโผล่ในซีรีส์สุดฮอต Artdan Chronicles ซึ่งเรื่องนี้มีฉายใน Netflix ด้วยนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะ แม้ Jisoo จะโผล่ออกมาไม่กี่วิ แต่บทบาทของเธอก็ถือว่าเป็นคนสำคัญในเรื่อง ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกับบทแซนาแรนะคะ รักแรกของซาย่า และผู้ที่แสดงเป็นซาย่าในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกสุดหล่อซงจุงกินั่นเองค่ะ
달이 질 때 길가에서 보자. 오늘 밤 같이 도망가는 거야.
และข่าวนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกราดแล้วก็พร้อมติด แฮชแท็ก ACTRESSJISOOISCOMING นะคะ จนตอนนี้ก็พุ่งขึ้นสู่อันดับหนึ่งของเทรนด์ Twitter ในเวลาไม่กี่นาทีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ก็เลยการันตีนะคะว่าแฟนๆ น่าจะตั้งตาคอยชมฝีมือการแสดงของคิม Jisoo อย่างล้นหลามแน่นอนค่ะ